วันนี้ที่สนามบินนานาชาติอุดรธานีนายสามารถหมั่นนอกปลัดจังหวัดอุดรธานีในฐานะเลขาศูนย์ประสานงานให้ความช่วยเหลือแรงงานไทยประจำจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยนางสิริโฉมหมั่นนอกรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเจ้าหน้าที่จัดหางานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับแรงงานไทยซึ่งเดินทางกลับโดยสายการบินในประเทศซึ่งมีทั้งพ่อแม่ภรรยาลูกและญาติพี่น้องค่ะร่วมต้อนรับแสดงความดีใจที่กลับบ้านอย่างปลอดภัย ซึ่งสำนักงานจัดหางานได้แจ้งสิทธิประโยชน์ให้แรงงานได้รับรู้ค่ะ สำหรับแรงงานที่เดินทางกลับมาในวันนี้นะคะเป็นแรงงานที่รัฐบาลช่วยเหลือและเดินทางมาถึงไทยก่อนหน้านี้และซื้อตั๋วเครื่องบินมาเองประกอบด้วยแรงงานชาวจังหวัดอุดรธานีหนองคายและหนองบัวลำพูค่ะ ในส่วนของแรงงานชาวจังหวัดอุดรธานีที่เดินทางกลับมาในวันนี้ค่ะมีทั้งสิ้น8ราย ส่วนทางด้านนายสุรชัยอายุ 28 ปีชาวจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะได้เล่าเหตุการณ์ตอนที่เกิดเหตุนะคะว่าตนเองค่ะได้แอบซ่อนในห้องกลุ่มที่มานั้นก็มีทั้งมาขโมยของและมาฆ่า ซึ่งตอนนั้นนะคะเข้ามายิงตนก็นอนอยู่ในห้องไม่ได้ออกไปไหน เพราะว่าคิดว่าห้องพักที่เป็นเหล็กจะสามารถช่วยป้องกันได้สำหรับแคมป์ที่ตนอยู่มีประมาณ 30 กว่าคนค่ะรอดกันหมดทุกคน ตอนที่ทุกคนซ่อนตัวก็ต้องใช้ชีวิตกันด้วยความยากลำบากไม่มีอาหารมีเพียงผลไม้ปลากระป๋องและอาหารแห้งเพียงเล็กน้อยต้องแอบไปเอามากินเพื่อประทังชีวิต ล่าสุดค่ะศูนย์ประสานงานรายงาน ว่าแรงงานไทยชาวจังหวัดอุดรธานีค่ะที่เดินทางไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลมีจำนวนทั้งสิ้น 4,042 คนบาดเจ็บ 4 คนถูกควบคุมตัว 5 คนและเสียชีวิต 7 คนสูญหายติดต่อไม่ได้ 1 คนเดินทางกลับภูมิลำเนาถึงประเทศไทยแล้ว 36 คนค่ะ
ผมก็ ตอนเขายิงเนาะผมเข้าไปนอนพอดีเขาก็ นอนอยู่ในห้องเลยครับ <laughs> ผมคิดว่าอยู่ในห้องปลอดภัยไหมครับมันเป็นตู้เหล็กนะครับตู้ที่คนหน่วย
ก็ บัดที่นี่หมองเฮาอยู่นี่มี ทหาร
มีครับอยู่ติดข้างแคมป์ทหารครับ
มา มายิงเฮามายิงซุ่มใจเฮาบ่เฮาอยู่กันจักคน
ก็คือบ่มีทหารแต่เพียงว่าทหารเขาคุ้มกันอยู่รอบๆข้างๆอ้อมข้างนะครับ
อ๋อทหารคุ้มกันอยู่รอบข้าง
ครับ
พวกที่อยู่นำกันไกลๆกันรอดนำกันเบิดทุกคนอยู่บ่
รอดครับที่พักแคมป์ของผมรอดทุกคนครับ
อ๋อแคมป์นี้